สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดนะคะ ในช่อง SARA-PAT DIARY กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพัดจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำแตงโมปั่นแบบง่ายๆกันค่ะ ว่าแต่จะมีวิธีการยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็หั่นแตงโมค่ะ ให้เป็นชิ้นนะคะ เพื่อนๆจะหั่นยังไงก็ได้นะคะ คือพัดก็หั่นแบบง่ายๆเลยค่ะ หั่นแบบ เออ หั่นแบบเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้นะคะ มันชิ้นใหญ่หน่อยเราก็เอามาแบ่งนะคะ แล้วก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไปปั่นแล้วมันจะง่ายนะคะ โดยที่เรานะคะจะต้องนำเม็ดออกด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาปั่นนะคะ มัน มันจะได้แบบว่า เออ ไม่มีเมล็ดเนาะ โอเค เราก็ เอ่อ หั่นแตงโมกันให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ พัดหั่นแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็หั่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ จน เอ่อ ได้ปริมาณที่เพื่อนๆคิดว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พัดก็ใช้เยอะเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปใส่กล่องค่ะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ คือปกติอะค่ะ จะ สาม ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ พัดแช่ไว้ หนึ่ง คืนเลยทีเดียวค่ะ นี่ อันนี้คือแตงโมที่เราแช่ฟรีซเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำเราจะเริ่มจากทำน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมก็ง่ายๆค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ เอ่อ ผสม สาม ช้อนนะคะ กับน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนนะคะ อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คน เอ่อ น้ำกับน้ำตาลนะคะ ให้ละลายค่ะ อันนี้คือน้ำเชื่อมง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็นำแตงโมนะคะ ที่เราแช่ฟรีซไว้นะคะ มาใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ก็กะประมาณเอาเลยนะคะ คือผัดจะ เอ่อ มีขวดแบบนี้นะคะ เป็นแบบเหมือน เอ่อ ขวดสำหรับปั่นน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บผัดก็ใส่น้ำเชื่อมที่ผัดผสมไว้แบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ทำการปั่นค่ะ คือเราก็ อ่า ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนที่แบบ เอ่อ ละเอียดดีนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพัดขอตัวไป ปั่นแตงโมก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำแตงโมของพัดก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือด้วยน้ำแตงโมที่เราได้นะคะ ก็จะแบบเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีน้ำแข็งผสมเลยนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ นี่ คือโดยรวมนะคะ คือหวานเย็นชื่นใจนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ พัดหวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง SARA-PAT DIARY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ